จะฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับก่อนเดินทางก็อยากให้เตรียมวางแผนเส้นทางนะครับ แล้วก็เตรียมสภาพร่างกาย การขับรถก็ไม่อยากให้ประมาทขับรถ อย่าเร็วนะครับ แล้วก็ ให้รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ หรือสวมหมวกกันน็อก การเดินทาง ถ้า ง่วงอะไรก็ต่างก็ขอให้แวะหยุดพักนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องการหลับในเนี่ยยังเกิดอยู่บ่อยนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางยาวๆ การเดินทางที่มากกว่า 4 ชั่วโมงก็อยากให้มีเพื่อนหรือมีคนขับไปสลับกันขับนะครับ ก็น่าจะทำให้การเดินทางปลอดภัยนะครับ มิตรภาพนี่แหละครับที่น่าจะหนักสุด
ค่ะ
เพราะว่าทางถนน 304 ถนน 348 อะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีการ 304 ก็เส้นทางเสร็จแล้วนะครับ ทางแยกเขาหินซ้อน แยกสะพานต่างระดับชำขวางก็เมื่อสักครู่ไปดูมาก็ แตกต่างจากช่วงเทศกาลปีใหม่ เนื่องจาก ทางที่มีจุดตัดต่างๆ ก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็การจราจรก็ดีขึ้น อาจจะมีปัญหาเรื่องขากลับเล็กน้อย ถ้าเกิดว่า ปริมาณรถมาใช้เส้นทางร่วมกัน แต่ก็เชื่อว่า เราทำงานได้นะครับ แต่ก็ยังเป็นห่วงเรื่อง จุดที่จุดตัดของที่บริเวณปากช่องของมิตรภาพที่จะลงทางมอเตอร์เวย์ทั้งสองทางขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทางขึ้นทั้ง อำเภอขามทะเลสอที่นี่กับขึ้นที่สีคิ้วเพื่อไปลงที่ปากช่องด้วยกัน
ค่ะ
จะบรรจบกับรถ ถนนมิตรภาพทั้งเส้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเชื่อว่า จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็เชื่อมั่นว่า ทางหลวงกับทางภูธรก็ได้คุยกันแล้วและฝ่ายการทางว่าจะพยายามเปิดช่องทางพิเศษให้รถถนนมิตรภาพเนี่ยใช้ในช่องทางพิเศษเป็นหลัก แล้วก็เพื่อให้เปิดโอกาสให้รถจาก M6 เนี่ยลงมาใช้ถนนมิตรภาพได้นะครับ
เส้นหลักเส้นรองที่จะทำให้มีเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มรถจักรยานยนต์นะคะตอนนี้เราได้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะท่าน
เราก็ได้มีการประชุมเตรียมการล่วงหน้ามา ในเวลาหนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนานะครับ ซึ่ง มีการควบคุม ก่อนจะมีการ 7 วันอันตรายคือวันที่ 17 11 ถึง 17 เนี่ยเรามีการเริ่มดำเนินการช่วงก่อนเข้มข้น 7 วันตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ ซึ่งเราก็มีการรณรงค์ทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งจัดบัญชีกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็มีการตั้งจุดตรวจต่างๆ ซึ่งวันเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับ ในการที่ถือว่าเป็น 7 วันอันตรายวันแรกนะครับ สถิติอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตการเกิดหรือก็การสถิติการผู้บาดเจ็บนะครับ ก็ลดลงนะครับ เฉลี่ยแล้วลดลงประมาณ 30% จากปีที่แล้วนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับ เราก็จะคุมเข้มต่อไปนะครับ เพื่อให้ลดความสูญเสียให้พี่น้องประชาชนนะครับ
หมายความว่ามาตรการของเราวันปีนี้ได้ผลเป็นที่พึงพอใจ
ก็วันแรกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแนวโน้มอย่างนี้ก็น่าจะดีนะครับ ก็คิดว่า รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าให้ลดลง ไม่ต่ำกว่า 5% นะครับ แต่ว่าเรา ในช่วงนี้เรายังลดได้จำนวนมากก็น่าจะเป็นนิมิตหมายดีครับ
ค่ะ มีได้รับรายงานเรื่องของอุบัติเหตุขนาดใหญ่บ้างหรือยังคะ
ก็มีที่เต่างอยนะครับก็เป็นรถบรรทุกรถโดยสารไม่ประจำทางซึ่งก็ยังโชคดีว่า เกิดอุบัติเหตุแล้วแต่ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับเนื่องจากผู้ขับรถเนี่ยไม่ชินทางนะครับ จากสาเหตุเบื้องต้นคือเรา พบว่าผู้ขับรถเนี่ยไม่ได้ใช้เกียร์เท่าที่ควรใช้เบรกนะครับทำให้ เมื่อลงเขาจำนวนนานระยะเวลาไกลเนี่ยก็ทำให้เบรกใช้งานไม่ได้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งก็ฝากเตือนนะครับว่าการเดินทางโดยรถเหมา ประจำทางที่ไม่ชินทางเนี่ยต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจาก การขับรถถ้าไม่ชินทางแล้วเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเส้นทางก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับก็อยากฝาก ไม่จำเป็นก็อย่าไปเหมารถขนาดใหญ่ในช่วงเทศกาลนะครับ
ค่ะสภาพการจราจรตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาสภาพเป็นไงบ้างคะ
สภาพการจราจรวันนี้ก็ยังปริมาณรถยังไม่มากนะครับซึ่ง เดิมเราคาดการณ์ว่าวันนี้จะมีปริมาณรถมากที่สุดก็เชื่อว่า เย็นนี้นะครับจนถึงตลอดจนคืนนี้ก็น่าจะมากนะครับแต่ว่าจะมากถึงที่เราคาดการณ์ไว้หรือไม่นี่ก็ยังไม่กล้ายืนยันนะแต่ว่าน่าจะเป็นปริมาณรถที่มากที่สุดของในแต่ละวันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวันที่9นะครับมากที่สุดแล้วนะครับวันนี้เราประเมินว่าจะมากกว่าวันที่9นะครับและต่อเนื่องจะถึงวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ
ค่ะ สถานการณ์ที่เราห่วงมากที่สุดตอนนี้คืออะไร
ก็ปริมาณรถเราเชื่อว่าขาไปนี่ก็มีการมีวันที่จะเดินทางไปหลายวันนะครับก็อาจจะไม่มากเท่าขากลับ เราประเมินว่าจะอาจจะมีการทยอยกลับมาบางส่วนตั้งแต่วันที่15แล้วก็ หนักก็คือ16 17นะครับ
ค่ะ
แล้วก็18บางส่วนแต่ว่าขากลับน่าจะหนักกว่า
ค่ะ
วันนี้เรามาดูที่ มอเตอร์เวย์ M6 นะครับที่มีทางลงจุดใหม่คือจุดที่ ต่อเนื่องมาถึง64กิโลเมตรนะครับจากปากช่องนะครับซึ่ง ขามามีเริ่มแต่เมื่อวานนี้นะครับซึ่งได้รับรายงานเมื่อสักครู่ว่าปริมาณการใช้รถ ใช้ M6 ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับเชื่อว่าวันนี้เป็นห่วงวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับว่าขากลับ
ค่ะ
เมื่อเรารับรถทั้ง ตรงจุดนี้และจุดสีคิ้วนะครับเพื่อไปลงตรงปากช่องมันจะ เข้าไปบรรจบกับถนนมิตรภาพนะครับก็เดี๋ยวจะดูแผนการรับมือว่าเราจะมีการรับมือยังไงให้พี่น้องขากลับนี่ได้รับความสะดวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ มีข้อห่วงใยที่จะมาวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่วงอำเภอปากช่องสีคิ้วขอนแก่นนะครับซึ่งในเทศกาลสำคัญที่ผ่านมาสองครั้งคือสงกรานต์ปี 64 และปีใหม่บรรยายสรุปเกี่ยวกับการใช้ถนนมอเตอร์เวย์ M6 ชั่วคราวในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอสังเกตดังนี้ครับ สำหรับ มอเตอร์เวย์ M6 ที่จะเปิด อ้อมฝั่งทางทิศใต้ของจังหวัดนครราชสีมาครับ อ้อมเข้าเมืองได้ครับ สำหรับจุดที่ 4 ถ้าตรงมานะครับ จะมา ถึงจุดที่ 7เนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพเลี้ยวซ้ายเข้าจังหวัดนครราชสีมาครับ ไปของ
ตรงมอเตอร์เวย์ M6 ตั้งแต่
ปากช่องถึงฐานเลสองนะครับ เราตั้งอยู่จุดทั้งหมดนะครับจำนวน4จุดนะครับก็มีจุดแรกที่ทางเข้าอุโมงค์35นะครับ จุดที่2ที่บนสะพานต่างระดับคลองไผ่นะครับที่ประมาณ118นะครับแล้วก็จุดที่3ที่จุดเชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข201ที่สีคิ้วนะครับแล้วก็จุดที่4ที่ทางหลวงหมายเลข208นะครับตามที่ อยู่ที่สูงนะครับสำหรับการบริการห้องน้ำนะครับ
ช่วงขากลับรถมันจะมาบรรจบกันตรงนี้นะฮะ ตำรวจทางหลวงก็จะมีการวางกลวยอำนวยการจราจร เมื่อสักครู่เรียกต่างระดับทางขวาง